เอเลี่ยนมีจริงไหม เป็นคำถามที่ถูกถามมาอย่างยาวนาน Drake Equation หรือสมการของเดรก ถูกเสนอโดยนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกาที่มีชื่อว่าแฟรงค์ เดรก ซึ่งสมการนี้ใช้ในการหาสัญญาณของการมีอยู่ของอารยธรรมนอกโลก สมการนี้ไม่ใช่สูตรคำนวณทางฟิสิกส์ แต่เป็นเหมือนข้ออธิบายปัจจัยในการเกิดอารยธรรมนอกโลก ซึ่งปัจจัยในการเกิดอารยธรรมนอกโลกได้แก่ 1. ดาวฤกษ์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติ มันจะต้องมีอายุยืนนานหลักล้านปีขึ้นไป 2. ดาวเคราะห์ในระบบดาวฤกษ์นั้นๆ ซึ่งดาวเคราะห์พวกนี้จะเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิต 3. สภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ มันต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ถ้าใกล้เกินไป ดาวเคราะห์จะร้อนเกินไป แต่ถ้าอยู่ไกลเกินไป ดาวเคราะห์ก็จะเย็นเกินไป นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีก เช่น ชั้นบรรยากาศ น้ำ พื้นดิน เป็นต้น 4. โอกาสที่ชีวิตจะเกิดขึ้นมาบนดาวเคราะห์ที่เหมาะสม ไม่มีใครรู้คำตอบว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ชีวิตสามารถกำเนิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ 5. สิ่งมีชีวิตจะต้องดำรงเผ่าพันธุ์ได้นานพอ จะต้องไม่มีภัยพิบัติมาทำให้สูญพันธุ์ก่อนที่จะสามารถวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาได้ 6. โอกาสที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจะสามารถพัฒนาเครื่องมือออกสู่อวกาศได้ เพราะสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาจไม่ได้มีร่างกายเหมาะสมในการพัฒนาเทคโนโลยีเสมอไป 7. อารยธรรมนั้นต้องอยู่ยาวนานพอที่จะพัฒนาเทคโนโลยีในการส่งสัญญาณ และทำให้เราได้รับสัญญาณได้ แม้ปัจจุบันเรายังไม่สามารถค้นพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ทุกข้อ แต่ตัวผมเองก็เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นมีอยู่จริง แค่รอเวลาที่จะได้พบกันเท่านั้น คลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สวัสดีครับ